ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะ <laughs>
โอ้ยนะครับ ร้อนนะครับวันนี้
มาเจอกับเราในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เจอแบบนี้มั่ง
กับรถละ
น่ารักน่ารัก
รถราคาน่ารักน่ารัก
ราคาเล้าใจแสนสอง
ราคาก็น่ารัก
ห้าพันพอ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ขออนุญาตถอดนะครับ ไม่ไหวครับหายใจไม่ออก
เดี๋ยวคนหนึ่งใส่คนหนึ่งถอด
อากาศกำลังดีเลย
กำลังร้อนไง
ข้อดีคือภาษีเหลือปีหนึ่ง
ภาษีลูกค้าเพิ่งต่อ
ใช่ไหมคันนี้น้องแหม่มไปซื้อมาด้วยตัวเองใช่ไหม
ลูกค้าเพิ่งต่อ ใช่ค่ะ
ลูกค้า
ลูกค้าน่ารักลูกค้าน่ารัก
น่าลูกค้าน่ารักนะครับ
พอดีว่าเขาไม่มีที่จอดรถ ก็เลยอยากขายให้เรา
อือฮึ
ใช่ ก็เลย
คันนี้เป็นมากับ Suzuki Carry
ค่ะ
นะครับปี
มี ปีศูนย์แปด
อ่าปี สองพันแปด นั่นเองนะครับ
สองพันแปด
หรือปีสองห้าห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ
ค่ะ
คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมคุณหมี หนึ่งพันห้าร้อยนะหนึ่งพันห้าร้อย
เครื่องพันห้า
ถ้าจำไม่ผิด เบนซินบวก แอลพี
แก๊ส
จี ป่ะ
แก๊ส แอลพีจี
แอล พี จี นะครับ เป็นสองระบบนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่ จะใช้น้ำมันอย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้แก๊สอย่างเดียวก็ได้นะครับ
แล้วแต่สะดวก
หรือจะขับไปห้าสิบโลน้ำมันขับแก๊สขับอะไรก็แล้วแต่พี่พี่อยากเปลืองอะไรก็เอานั้นนะ
สะดวกแบบไหนก็แบบนั้น
อ่าแต่แต่มีแก๊สก็ใช้แก๊สนะครับ
<laughs>
รถพวกนี้ทนทานนะครับ ทนทานนะครับ ดูฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
ไปไปฝั่งนู้น
อ่ะมายาง โอเคเลย ใช้ได้ยางหลังค่อนข้างใหม่ด้วย ไอ้สียางยังไม่หลุดเลยนะครับ
ยางยังใหม่อุ้ยวิ่งได้อีกนาน
เออยางยังใหม่อยู่นะครับ ยางยังใหม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูเลย
รถปีเก่าแต่สภาพเขายังว้าวอยู่นะ
น้องแหม่มขายหน่อย
โอ้ย นั่นแหละเดี๋ยวให้เขารายงานที่ตัวเขาเองเลยรถเขายังสภาพดีอยู่
นี่ จริงเหรอ
ใช่ โหรถปีศูนย์แปดขนาดนี้
อ้าวแดดมานะครับ แดดมานะครับ แดดมา
นั่นแหละดีจะได้แสงสวยๆ เห็นไหมเห็นชัด
บางทีไม่สวยก็ได้นะครับ
<laughs>
ไม่ไหวร้อนนะครับพี่พี่มีนี่
มีหลังคา carry นะคะ ไว้หลบแดดก็ได้
อ่า แคลรี่บอย
แครี่บอย ลูกค้าเขาเอาไว้บรรทุกลูกหลานเขาไปเที่ยวนะเนี่ยรถคันนี้เขาไม่ได้ใช้งานอะไรหนัก
อืม เออ ใช่ สายแคมป์
<laughs> เขาเขาเอาไว้แบบว่าออกออกไปเที่ยวตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาขับเขาขนลูกขนหลานเขาไปด้วย
มีนี่ด้วย
จริงๆแล้วมีเบาะนั่งด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู มา
แต่เราเอาเบาะออก
เอาจริงเหรอ มันมีเบาะด้วยเหรอ
ใช่ เพราะว่าลูกค้าเขาเอาไปติดพัดลมมีเบาะแบบเป็นเบาะญี่ปุ่นนะคะเขาเอาไว้นอนเลยนะ
อ่า นี่ ไอ้ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
นี่
น้องแหม่มพี่สง
เหมือนเขาเอาไว้ใส่ของไว้ใส่ของของเขา
เอาไว้ใส่ของได้ใช่ไหมอ่าโอเค โอเค
ใช่
เข้าใจได้นะครับ มีพัดลมหนึ่งตัว
มีพัดลมแล้วก็ไฟ
เออ มีพัดลมหนึ่งตัว
พี่หมีมาแพนดูนะ ไฟให้
แต่จริงๆนะครับ ลูกค้าเขาบอกงั้นนะเขาเอาไว้
เขาเอาไว้ขนลูกขนหลานเขาไปเที่ยว
บรรทุกไปนู่นไปนี่ เออ เห็นเขาว่างั้นเหมือนกัน เขาบอกว่าไม่ได้ใช้อะไรมากมาย
เขาสะดวกแบบนี้
ไม่ได้ว่าใช้บรรทุกบรรทุกอะไรหรอกเพราะหลังคาอย่างนี้บรรทุกอะไรไม่ค่อยได้
ยางอะไหล่ยังยังยังมีอยู่นะคะดูเขาดูแลของเขาดีเขาก็เสียดายอยู่นะ เขาอำลารถคันนี้นานมากนะกว่าจะปล่อยออกมาใช่เขาบอกว่าไปอยู่กับคนใหม่นะอย่าอะไรอย่า
อ่าจริงเหรอ อย่าอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่นะครับพี่พี่อย่าอยู่อย่าอยู่อย่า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 ไปไปไปได้เลยนะครับไปได้เลยแสนสองห้าไปได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องอยู่นะครับไม่ไม่ไม่เน้นอยู่นะครับ
ไปได้เลย อย่าอย่า อยากขายค่ะอยากขาย
เออเน้นขายนะครับ รถโดยรวม เป็นรถที่สภาพดีเลย
หนูว่าสภาพมันน่ารัก
คันนี้เดิมด้วยเดี๋ยวเปิดฝาโปร่งดูที เมื่อกี้ดูแวบๆว่าเดิมนะครับ อ่า
เดิมๆ
เดี๋ยวสตาร์ทดูหน่อยก็ได้ โอ้ นี่ครับเป็นระบบอ่า สองอย่างอ่ะ แก๊สด้วยน้ำมันด้วยนะครับ
แก๊สก็ได้น้ำมันก็ได้แอร์เย็นนะเมื่อกี้หนูนั่งมาแอร์เย็นหน้าเลย
อุ้ย แต่สนั่นเลยนะครับ
แอร์เย็นฉ่ำ
เครื่องดี
แอร์เย็น มันก็
ขับดีแน่นอนวิ่งเท่าไหร่วะสองแสนเหรอ
วิ่งมาแสนกว่าโล
เออแสนแปดนี่ว่ะ
โอ้รถสภาพรถปีขนาดนี้
อ่า ไม่ไม่ต้องคุยกันนะครับไม่รู้ครับ
ไม่ไม่ต้องคุยหรอกรถหลายปีขนาดนี้แต่รถเขาสภาพดีอยู่
แต่รถสภาพใช้ได้ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูว่าเดิมไหมนะครับ
เขาดูแลดี
ไม่ได้ซื้อรถพวกนี้นานเหมือนกันนะ นี่ นะครับ เป็นไงเป็นไง
มันน่ารักนะ ห้องเครื่องมันก็น่ารัก
เป็นยังไง คุณหมีมันใกล้ไปเปล่า
เดี๋ยวพี่เขาจะงงๆค่อยๆขยับมือค่ะ
เออค่อยๆช้าๆเลยนี่อ่ะ
ช้า
นี่นะครับตากล้องไม่อยู่นะครับตากล้องลงใต้ไปแล้ว
ๆเนี่ยค่ะ ตากล้องไปทำงานค่ะเดี๋ยวกลับมา
อ่าเอาบรรยากาศแบบนี้ก็ได้ผมกับน้องแหม่ม
โอเค ดูนะคะความเดิมมันดูยังไงอันนี้ให้พี่ๆดูเองเพราะพวกหนูไม่รู้อ่ะดูดูกันเลยนะคะ
อ่า อ่าโอเค นะครับ คือมันจะบอกว่าน็อตไม่ขยับมันก็พูดไม่ได้หรอกพี่ๆมันนานจัดแล้วคันนี้ แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าผมดูจากตรงนี้คือตะเข็บเดิมทุกทุกจุดนะครับ คานเคินเดิมนะครับ
เดิม
อ่านะครับคานเคินเดิม
เจ้าของรถเขาพูดย้ำแล้วย้ำอีกรถผมไม่เคยชนหนักนะครับ
เออไม่ไม่ไม่ใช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 ่
ไม่เคยชนหนักนะครับ <laughs> เขาพูดหนูก็ฟังเขานะแต่ว่ามันก็จริงจริงค่ะ
ใช่ใช่ไม่เคยชนหนักครับ ครับชนนกนิดเดียวครับนกเกาะอยู่กับสิบล้อ
มันจะมี มันจะมีสีหลุดล่อนบ้างตามสภาพปีมันแต่
เดิมดีนะครับพี่ๆอ่า
ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้อีกทีนะครับห้านาทีแล้วน้องแหม่ม
สวยแหละ
มีอะไร present อีก เร็วๆรีบๆขาย พี่ๆเขาก็รีบซื้อเหมือนกัน
<laughs> พี่ๆดูเลยถูกใช้โทรเลยเนี่ยรถแบบนี้ไม่ต้องขายเยอะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
มันจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะแต่ผมผมไม่รู้มันจัดที่ไหนอะ
ไม่จัด
แต่เมื่อกี้มีคนพ่อค้านะครับ
เรายัง มีไหม
จะมาเออเมื่อกี้เขาจะมาตัดเขาบอกเดี๋ยวเขาเช็คยอดไฟแนนซ์ก่อนนะครับแสดงว่ามันน่าจะจัดได้นะครับ
โอ้ แต่เราไม่ชัวร์นะข้อมูลนี้เราไม่ชัวร์นะมันจัดได้จริงหรือเปล่า
ตีว่าเราไม่จัดแล้วกันนะครับคุยกันแบบตรงนี้เลยนะครับ
เราไม่จัดดีกว่า อืม
คุยกันแบบอย่างนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่หาสี่ล้อแต่ว่าเอ้ยเอาไปเข้าคือคนโทรถามเยอะนะครับพวกเอาไปใช้ตลาดนัดพี่ๆที่ไปขายของขายอะไร
อุ้ยราคา ค่ะ อืม
สนใจซื้อคันนี้ได้เลยแสนกว่าบาทมันไม่แพงนะครับแล้ว
ใช่ พี่
ตลาดนัดนี่ฮอตฮิตมากพูดเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยมัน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 สั้นมันเล็ก
ใช่ มันใช่
มันสะดวก
ใช่ค่ะ
ผู้ยงผู้หญิงขับได้ล่ะง่ายๆเออผู้หญิงผู้หญิงขับคล่องพวงมาลัย
ใช่หนูก็ขับ
power
มันขับง่ายกว่ากระบะอีกนะ มันนิ่ม
ก็มันคันเล็กไงน้องแหม่มแล้ว
ใช่
ทนทายาทนะไอ้รุ่นเนี้ย ผมจะบอกให้ไม่ไม่ใช่ไม่ทนนะอย่า
ใช่ค่ะ เห็นมีพี่ๆถามเยอะเดี๋ยวทีนี้มีมาอัปเดตแล้วพี่ๆต้องรีบโทรเลยนะคะ มันไปไวนะ Suzuki Carry คนถามหาเยอะมาก
เราก็ไม่แน่ใจนะครับเจ้าของบอกไปอยู่กับเจ้าของใหม่ดีๆนะครับ
เขาอวยพรรถเขาเขาก็เสียดายอยู่แต่
และ ไม่ไม่ไม่น่าจะอยู่กับผมนะครับ
น่าจะไม่นานนะ
<laughs> อ๋อเหรอเออดีแล้วน้องแหม่ม
ใช่ ถ้าลงคลิปเร็วๆนี้ก็น่าจะไปเร็วๆนี้แหละ
อ่าขายแบบ ไม่ได้อะไรอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
พอได้ค่า ขนมค่าคอม
พอได้เอาคลิปแปลกๆใหม่ๆมาลงสลับกับสี่ล้อบ่้างมันจะได้ดูมีอะไรหลากหลาย
ใช คือเหมือนพี่ๆจะได้เห็นรถเอ้ยติดตามไว้หน่อยไว้มันแครี่มันก็ซื้อนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ก็ลองดูนะครับคันนี้
มี
คันนี้เรื่องโอนเนี่ยไม่ต้องคุยกัน
ไปโอนเองได้เลยไปขับตรวจขับโอน
โอนได้ทั่วประเทศทั่วโลก
แล้วมันก็ไม่ได้แพงด้วย มีค่าใช้จ่ายประมาณพันนิดๆ
อ่าใช่
ไปโอนเองได้เลยค่ะแต่
ประเมินแสนหนึ่งก็ห้าร้อยอ่ะ
ใช่ เพราะถ้าให้เราโอนให้ก็ต้องมีค่าดำเนินการอีก
อากร คันนี้เราก็ขับไปโอนให้ได้
โอนให้ได้แต่
ถ้าถ้าลูกค้าต่างจังหวัดถ้าจะให้โอนให้เลยใช้ป้ายกรุงเทพเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมขับไปโอนให้
คิดคิดไหม
ค่าใช้จ่ายก็ตามนั้น
อ๋อคิดตามใบเสร็จ
ไม่ น่าไม่ได้คิดอะไรก็มีให้ค่าแรงลูกน้องคนขับสักสี่ห้าร้อยแค่นั้นพอครับไม่เกินสองพันหรอก
ค่ะ ค่ะ อ่าไม่เกินสองพัน
อ่าเพราะว่าภาษีเพิ่งต่อไม่ขาดนะครับ
แต่ถ้าเกิดซื้อไปต่างจังหวัดแล้วลูกค้าอยากโอนเองก็เอาไปได้เลย ถือเอกสารไปโอนใช่แจ้งย้าย
ไปย้ายได้เลย ไปแจ้งย้ายปลายทางแล้วก็เข้าที่ไหนก็ได้เพราะนี่มันทะเบียนกรุงเทพ
มัน มันก็โอนเหมือนรถรถเล็กทั่วไป
เหมือนเลยครับน้องแหม่มเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกินอยู่แล้วครับรถพวกนี้นะครับ
เหมือน ตรวจโอนง่ายมาก
ก็ กระบะถ้าจำไม่ผิดยาวเท่าไหร่วะคุณหมีเมตรแปดได้ไหม ไม่เกินประมาณสองเมตรได้ไหม
ถึงสอง หนูว่าน่าจะถึงนะ
เหรอ
สองเมตรได้ไหมตีไปสองเมตรเถอะ
ไม่แน่ใจแล้วกันนะครับ ก็ก็กระบะแครี่ทั่วไปอ่ะพี่ๆมันมาจากของมันอย่างเงี้ยแก๊สอยู่ใต้ล่างนะเออลืมบอก
อ่า ถังแก๊สอยู่ใต้ล่าง
ถังแก๊สอยู่ใต้ล่างรถนะครับก็ คือในรถเนี่ยไม่เสียอะไรเลยไม่เสียพื้นที่อะไรเลยนะครับ
มันน่ารักนะ <laughs> ดู
ก็
มีหลังคาไว้ใส่ของ เขาทำไว้ใส่ของด้วย
ก็เหมาะเลยนะครับเหมาะเลยนะมีไอ
เหมาะเลยอ่ะ
ไอไอหลังคาใส่ของได้เยอะเลยนะตรงนั้น่น่ะ
ใช
ก็แสนสองห้าพี่ๆอย่าไปคิดมากนะครับมันมันก็ไม่ได้แพงเพิงอะไร
ค่อนข้าง ใช่ค่ะ ใครหารถไปบรรทุกของนะคะ
นะครับ
แต่ว่า save งบประมาณก็นี่เลยคันนี้ตอบโจทย์
ใช
<laughs> มีหลัง่คาหลบแดดหลบฝนด้วยนะ
เนี่ยตลาดนัดเหมาะมากเลยใส่เสื้อผ้าโยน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 
เหมาะมาก ใช่ไปขายของ
เสร็จปิดล็อก แล้วก็เข้าบ้านนอนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีรถสมมติขับมอไซค์ต้องเก็บของขึ้นมอไซค์
อ่า
และราคาไอ้คันนี้นะไอ้นั่นไก่คันนั้นนะแพงกว่ากันหน่อยเดียว เนาะ
<laughs>
ไอ้นู่นไอ้นู่นแสนหนึ่งอะนะ
ราคาใกล้เคียงกับพีซีเอ็กซ์
ไอ้นี่แสนสองห้า
อันนี้แสนสองห้า
ไอ้นั่นฝนตกต้องรีบหาสะพานลอยเลยนะ
หาที่แอบ
ต้องหาที่หลบเลยนะแดดออกไปไม่ได้ร้อน
ใช
นะครับ
่
ล้มเจ็บไอ้นี่เนี่ยแหมฝนตกแอร์เย็นสบาย
แต่แอร์เย็นจริงนะ
แดดออกก็เปิดแอร์เย็นสบายแล้วหาเงินได้รถแบบนี้พี่ๆเชื่อผมนะครับ
ใช่ เรียกรถทำเงิน
เอาไปใช้ตลาดนัดแต่ซื้อแบบนี้ได้เลยเอาไปใช้เก็บของขนของขายของ
ใช่ค่ะ
เหมาะเหมาะและควรอย่างยิ่งในราคาที่แบบ แสนกว่าบาทเนี่ยพี่ๆลงทุนไปเถอะถึงไม่ได้ว่ากันนะถึงธุรกิจที่ที่เราขายมันทำแล้วมันไม่
ค่ะ
work รถคันนี้ก็ขายได้แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะแล้ว
ใช่ ขายได้ตลอด
นิดเดียวนะครับเอาไป
ใช่
adapt ใช้อะไรก็ได้
ใช่
นะครับหลวงพ่อวัดไหนต้องการรถวัดก็ได้นะผมขายทุกอย่างแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
คือขายมาเยอะครับก็เจอหลายอย่างนะครับเจ้าวาดโทรมาซื้อเยอะนะช่วงนี้
ขายหมด ค่ะ เผื่อมี เจ้าอาวาสวัดไหนอยากเอาไปบรรทุกของ มีนะลูกค้าเราเป็นพระอ่ะบางทีแต่ว่าเขาให้เราสื่อสารกับลูกศิษย์ลูกหานะ
นี่เป็นไงพี่ๆ
เราไม่ได้สื่อสารกับพระ
เดี๋ยวนี้เรานี่ละเข้าถึงวัดแล้วเป็นไง
เข้าถึงวัดแล้ว
เข้ายันวัดนะครับช่วงนี้เราเอาหมดนะครับทุกสาขาอาชีพเราไม่เว้นนะครับ
ลูกค้าเรามีหลายฐานนะ
อ่าเราไม่เว้นนะครับเราไม่เว้นนะครับ
ฐาน ฐานธุรกิจ ฐานพระ ฐานบุคคลทั่วไปมีหมด
อ่านะครับ
<laughs>
ก็โอเคนะครับก็
โอเค
คร่าวๆก็ประมาณนี้สิบนาทีนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องคุณมีเดี๋ยวผมเอง
ก็ ชอบก็คือโทรเลยนะ เดี๋ยวคันนี้ไม่รู้ว่าพี่ต้นเขาจะว่างตัดคลิปเมื่อไหร่นะคะ
เดี๋ยวจะตัดเร็วหน่อยแล้วกันนะ
อ่า
ศูนย์ แปด ห้า สามสี่
สะ
แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้าโทรได้เลยนะครับ
โทรเลยนะคะ โทรได้เลย
โอนตังมาจำได้เลย
บอกว่า แครี่ที่เพิ่งลงไปล่าสุดนะ อย่าอย่าไปดูคลิปเก่าแล้วมัน
อ่ามันมี Carry หลายคันนะครับคันนี้ทะเบียนแปดหนึ่งสามเจ็ดที่ขายแสนสองห้าแล้วกันน่าจะจำได้เพราะที่ผ่านๆมาน่าจะขายแพงกว่านี้
มันมีแครี่หลายคัน โอเค ใช่ขายแพงกว่านี้
แสนสองห้าพี่ๆ
ค่ะ
ซื้อเถอะผมมองว่า ดีไม่ดีเผื่อผมถูกสุดในตลาดอะ
น่าจะตอนนี้
ถ้าเทียบสภาพอะ
ใช่
ปีใหม่ปีเก่าไม่รู้อะแต่สภาพผมนี่เลยเนี่ยตามเนี้ยเออกล้าสู้อะ
ก็กล้าสู้อยู่นะ อ่า กล้าสู้อยู่นะ
ก็ดีกว่ารถ โรงงานอะเอาง่ายๆรถบุคคลอะ
อันนี้รถพ่อบ้านใช้เองเลย <laughs> พ่อบ้าน
เออ รถบุคคลอะยังไงมันก็ดีกว่ารถโรงงานอะเออ
พ่อบ้านพาแม่บ้านกับลูกไปเที่ยว
โรงงานมันมีข้อดีแต่มันก็ใช้เยอะไง
เขา
บรรทุก
เขาใช้สมบุกสมบัน
แต่ เออแต่นี้บรรทุกคนไง
บรรทุกคน
มันมันก็โอเค นะครับก็ลองดูนะครับสนใจโทรมาซื้อได้เลยขับส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมการันตีว่าส่งถึงทุกที่
ค่ะ ฝากไว้ด้วย ไปถึง
ถึงดิ
ไปถึงทุกที่แหละ
ไม่ถึงก็ซ่อมเอา
ไม่ถึงก็เดี๋ยวซ่อมไปกลางทาง
<laughs> เออนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าผมหน่อย
โอเค
นี่นะครับ
ไปดูหน้าเขาหน่อย
โอ้โหพี่ๆวันนี้ตากล้องไม่มีนะครับอาจจะเห็นบรรยากาศนี้สักสองสามคลิป
ทุลักทุเล
เออนิดนึงนะครับไม่โหน้องแหม่มหน้าดำนะผมหน้าขาวจั๊วเลยเห็นปะ
ก็พี่อยู่ข้างหน้า โอ้โห
อ๋อเหรอ
กล้าพูดเนอะ
ดำก็ไม่ยอมรับนะครับ
เออ
โอเคพี่ๆฝากไว้ด้วยนะแครี่
เออ Suzuki Carry
ฝากกดอะไรนะ
ฝากกดแชร์ กดไลค์กด
อ่า
Subscribe ค่ะ ช่อง YouTube
พี่ๆผมจะบอกอะไรให้นะ
เห็นไหมหน้าหนูก็ขาว
ปีนี้มี เลขเด็ดอะไรวะ
ป้ายทะเบียนรถพี่ต้น
เก้าเจ็ดศูนย์
ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์เจ็ด อันนี้หนู
เจ็ดศูนย์
แนวทาง อ่า ห้าเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เป็นแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง เดือนสิงหา ถ้าถูกก็ดูดีใจด้วย ถ้าไม่ถูกก็ด่าพี่ต้น
งวดนี้พี่ๆเดี๋ยวให้ดูทีเด็ดเลย
<laughs>
งวดนี้ไม่ต่ำกว่าสองแสนน่ะ
เสีย
เออเลย
อ่า โอเค
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ